สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ทั้งนอกทั้งในทั้งไกลทั้งไกล พี่น้องจ๋า อากาศเริ่มหนาวถึงมีแดดก็หนาวแล้วพี่น้องเริ่มหนาวเข้ามาแล้ว บัดนี้ไปเอาบัตรประชาชน มาพี่น้องไปถ่ายบัตรประชาชนรอบใหม่ <laughs> ได้บัตรประชาชนใหม่มาแล้วบัดนี้ก็โอ้ยบ่ได้ดอก เลยบอกกับพ่อใหญ่บ่ได้ดอกพาข้อยออกไปสวนแหน่ข้อยคิดฮอดสวนข้อย เพราะว่ากล้าผักกาดหินน้อยไว้สองล็อกค่ะพี่น้องคะกำลังขึ้นค่านิ้วมือนี่ล่ะ แล้วก็ผักซี่หอมป้อมน้อย นี่กำลังงามจ้าพี่น้องนี่ผักซี่หอมป้อมน้อยกำลังสิพอกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ล่ะรากเพิ่นว่าไงสิปลูกปลูกสุดท้ายนี่สิเอารากเพิ่นไว้ท่าอันใส่ต้มจืดใส่นี่ตอน ตอนละลาพี่น้องจ้านี่ สิเอารากเพิ่น นี่เพิ่นกำลังสิงามพี่น้องจ้าก็เลยเก็บมาน้อยๆนึงค่ะพี่น้องเออก็เลยโอ้ยมีผักกาดหินแซมมาสองสามต้นนี่พี่น้องจ้า มากินกับลาบนี่สิเอาหากเพิ่นนี่พี่น้องให้เพิ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อนสิได้รากเพิ่นมา อันไว้ถ้าใส่ ต้มจืดมาถ้าใส่ต้มยำนะพี่น้องเนาะ มันนี่ก็เลยได้ อยู่ในถาดนี่พี่น้องเอามาเก็บมาแล้วมาเก็บนี่มาได้อยู่ในถาด มีผักหยังแหน่สิมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้อัน พี่น้องว่าผักหยังบัดติพี่น้องรู้จักบ่ว่ามันก็สิเปรี้ยวๆจักหน่อยแกงใส่เห็ดแซ่บๆพี่น้อง คันบ้านเฮาบ้านนอกเฮาสิเอิ้นว่าผักตาก้งแต่เป็นเด็กน้อยแต่เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายญี่ปุ่นสิเอาสิเอาก้านของเพิ่นนี่พี่น้องเด็ดก้านของเพิ่นนี่สิมาค้ำตาตีตาขึ้นเด้เอิ้นผักตาก้งมันแต่ว่าภาษาไทยเป็นผักใบใหญ่ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นสมุนไพรชนิดนึงคือกันค่ะพี่น้องกินผักให้เป็นยาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ต่อมานี่ผักหอมสุดท้ายใบก้านของเพิ่นก้านใบผักหอมเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในสวนเฮามีจ้าพี่น้อง บัดนี้ต่อมานี่ก็นี่ผักข้าวท่องค่ะพี่น้องคะ ข้าวท่องกินกับลาบกินกับป่นกุ้ง นี่ได้ค่ะพี่น้องกินผักให้เป็นยาเนาะพี่น้องเนาะอืม บ่แม่นกินสุราให้เป็นประโยชน์เด้อพี่น้องเพราะว่าอัน บ่บ่เคยบ่ มักกินเหล้า <laughs> กินแต่ยา อันนี้ก็ ภาษาบ้านหมู่เจ้าสิเอิ้นว่าหยังคันอยู่อีสานบ้านข่อยเอิ้นว่าหมากผักพอง นี่ หมากผักพองนี่พี่น้องเอาก็เอาเม็ดเพิ่นมาจากเมืองไทยล่ะพี่น้องจ๋ามึงแน่ลูกหนึ่งหมากหนึ่งยาวๆพี่น้องจ๋าดู เพิ่นสิว่ายาวคือผู้ปลูกบ่แม่นบ่พี่น้อง <laughs> นี่ค่ะพี่น้องหน่วยยาวๆนี่ค่ะพี่น้องเอามาผัดก็ได้เอามานึ่งใส่ปลาก็ได้พี่น้องจ้านี่แซ่บ จ้าบัดนี้ก็ต่อมาอยู่ตรงกลางนี่ก็ไม่หยังก็มีสะระแหน่ค่ะพี่น้องจ้าสะระแหน่ก็กำลังงามนี่ มีสะระแหน่แล้วก็ถั่วเก็บมาอันเมื่อวานนี่เก็บมาได้กำใหญ่เติบจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เลยเอาลูกหนึงมาให้โซ่ให้เบิ่งบัดนี้ ไปได้พริกค่ะพี่น้องจ้า สุกแล้วสุกหลายหน่วยอยู่ดอกแต่ว่าสามหน่วยนี่ส่งสุกกว่าหมู่จ้าพี่น้องจ้า พู้นน่ะ พริกกับพริกยาวๆแหมพี่น้อง พู้นน่ะเอามาให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง พริกเพิ่นสิเพิ่นคือสิบ่สุกเบิดดอกพี่น้องจ้าก็สิมีสุกเป็นบางอันอันบางบางหน่วยนั่นล่ะพี่น้องบัดนี้ก็สินี่เอามาตากให้เพิ่นเป็นพริกแห้งไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่อันสุกนี่สิเอามาตากไว้ แต่อันนี้สิเอามาใส่ผัด <laughs> มื้อนี้สิผัดกะเพราจ้าพี่น้องจ้านี่ นี่ล่ะก็มีพริก ก็เก็บเก็บมาไว้แล้วเอามาเก็บใส่ถุงไว้ถ้ากิน มานี่ก็เอาหันมาทางนี้บัดนี้พี่น้อง นี่ก็ ยังสลัดต้นหนึ่งจ้าพี่น้องก็เลยเก็บกินใบเพิ่นบัดยังแหนงน้อยเพิ่นบัดยังติดมานำอยู่พี่น้องนี่สลัดคลีนบ้านเฮา บัดนี้ก็มานี่ก็ผักบุ้งจ้าพี่น้องจ้านี่ เห็นบ่พี่น้อง ผักบุ้งนี่ล่ะได้กินสุดท้ายอยู่พี่น้องนี่ <laughs> บ่งามก็สร้างแต่ว่าก็ได้ได้กินเนาะพี่น้องเนาะได้ผัด นี่ล่ะพี่น้องเอาผักในหัวในสวนไม้พี่น้องส้มน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า นี่ล่ะการเป็นอยู่ของอยู่เมืองนอกเมืองนาพี่น้องเฮาอยากกินหยังก็ปลูกเอาเฮ็ดเอาพี่น้องคัน คันผู้ใดคันที่คือมีที่ปลูกว่าติที่บ่มีดอกจ้าก็ไปเซาเพิ่นนั่นล่ะไปเซาเพิ่นปลูกเนาะพี่น้องเนาะการเป็นอยู่ของอันเมียฝรั่งของประเทศสวีเดนจ้าพี่น้องจ้า เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณหลายๆที่เพื่อนๆพี่น้องมารับชมเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้า